สวัสดีค่ะ คลิปนี้พัตตาก็จะพามา นี่นะคะ เปิดกล่องพัสดุ เดี๋ยวมาดูมาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า คุณสามีเขาเซอร์ไพรส์อะไร เขาสั่งมาให้ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่า ข้างในนี้เป็นอะไร เปิดจังไดน้อบัดนี้ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว สิเป็ดเป็นบ่น้อบัดนี้ เขาคือแพ็คมาดีแท้ล่ะ เขาเจ้าคือแพ็คมาดีแท้ล่ะบัดนี้ โอ้ย เสียวจังไดล่ะพี่น้อง เป็นบ่น้อบัดนี้ ว้าว อุ๊ อย่าบอกนะว่าซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ ดีใจตายเลย <laughs> นี่ อะไรเอ่ย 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 ดูสิ ดูสิ ยังน้อบัดนี้ เอ้ย เออ อีหยังน้อนี่ น้อง หูฟัง เอ้ย อะไร ไมค์ เพิ่นซื้อไมค์ให้ภรรยาใหม่ โอ้ย ไมค์ ไมค์สำหรับถ่ายคลิป ไมค์มีปัญหาเยอะ เพิ่นซื้อให้ใหม่มั่ง เพิ่นเซอร์ไพรส์ ดูสิ หน้าตาเป็นจะได อุ้ยน้อง เปิดจังไดน้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาละเด้อ โอ้ยนี่ พี่น้อง เป็น เป็นอย่างนี้ นี่ไง ของอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก นี่ เป็นไมค์สำหรับถ่ายคลิป อันนี้ นี่ เปิด อ๋อ นี่ เป็นแบบนี้ เฮ้ย น่ารักอ่ะ มันสามารถเสียบตูดโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ตามรูปเนี้ย อันนี้ก็ไว้เหน็บ อืม เล็กอะ พกพาสะดวก ไหนลองเบิ่ง อืม นี่ อันนี้ก็จะเสียบกับโทรศัพท์นะคะ เนี่ย ตาม ตามรูปเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไมค์ไร้สาย เออ ดีอะ สะดวกสบายดี อืม ไม่ชอบมีปัญหา ก็ดีใจแล้วเนาะ ได้ของใหม่ อาซาน สิเก็บคืนได้บ่ล่ะ นี่ เก็บไว้ซะก่อน ตอนนี้โทรศัพท์ยังจะเสียบให้ดูไม่ได้ โทรศัพท์ใช้ถ่ายอยู่ นี่น่าจะเป็นสายชาร์จ นี่น่าจะเป็นสายชาร์จ โอ้ย เปิดจังใดเนาะบัดนี้ สิบ่พังของกระเจ้าก่อนบ่ แม่นอีหลีด้วย น่าจะเป็นสายชาร์จ วิ กล่องเหมือนกล่องลิปสติกเลย <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักเกินปุยมุย สายชาร์จนะคะ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ นี่ สามารถเสียบชาร์จได้ โอเคค่ะ เซอร์ไพรส์จากสามี นี่หน้าตาสายชาร์จ กล่องสายชาร์จ แพ็กเก็บก็ไม่ยาก นี่ น่ารัก อืม อ่านบ่ออก ยี่ห้ออะไรก็บ่จัก อ่านเอาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ดีใจเด้ ได้ไมค์ใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาเทสไมค์กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ของกระตาฮัก อืม น่ารักดีอะกล่อง แพ็คก็น่ารัก รีวิวต่อ เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปต่อไปก็มาติดตามนะคะว่า ไมค์ใหม่เสียงจะเป็นยังไง <laughs> เสียงจะชัดไหม เป็นปัญหามากเลยสำหรับ ใครที่ทำ YouTube นะคะ ถ้าไมค์ไม่ดี ปัญหาเสียงเยอะมาก เรื่องเสียง ปัญหาเรื่องเสียงจะค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่ทำ YouTube นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย